จะมีคนมาปล่อยนะ มีคนแบบว่าเอาหมามาปล่อยไว้แถวเนี้ย
อา
มันมีเกิดปัญหาคือหมามันจะอยู่ข้างทาง
ครับ
พออยู่ข้างทางแล้วพอให้อาหารข้างทาง เอ่อรถมาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย มันเกิดอุบัติเหตุกัน
อืม
ทางเขาก็เลยมาคุยกัน มามาประชุมกับอบต
อืม
ทางอบตก็มีข้อเสนอว่าเอาพันนี้แล้วกัน คือหาช่องทางที่เพื่อให้เอาหมาเข้ามากินข้างใน
อืม
แล้วก็เลยทำเป็นบล็อกทำอะไรพวกนี้ขึ้นมา
หมาประมาณสักกี่ตัวครับรวมๆทั้งหมดเนี่ย
น่าจะสองร้อยกว่าขึ้นนะ
ประมาณคร่าวๆ เออ
แล้วที่หมามันจะออกมาอยู่ตรงหน้าถนนเยอะ
อืมแล้ว
หมาจะไม่ค่อยหลบ
เออ
ทีนี้พอหมาวิ่งออกไปเงี้ยวิ่งตัดหน้ารถชนมอเตอร์ไซค์ส่วนมากจะเป็นมอเตอร์ไซค์
เออ
มีคนเจ็บ แต่ว่าเอาไม่มีใครรับผิดชอบอะชาวบ้านก็เห็นด้วยนะครับ ถ้าให้มันให้เป็นที่เป็นทางอะ
อืม
คือว่าเราให้จากปากทางเราไม่ให้แล้ว เราจะให้เข้ามาลึกๆ เพื่อให้หมามันเข้ามาอยู่ข้างใน
อืม
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาข้างนอกครับ
อืมดำเนินการทั้งหมดกี่จุด
ทั้งหมดห้าจุดครับ
อืม
ให้ส่งแล้วเดี๋ยวเขาจะมีให้กรมปศุสัตว์นะครับ
อืม
เข้ามาทำการเอ่อทำหมัน
อืม
เพื่อไม่ให้ขยายออกไปไหน
อืม
อย่าเอามาปล่อยเลยครับ มันเป็นภาระของคนที่นี่ด้วย แล้วก็เอ่อมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วย
ทีนี้ปัญหาปัญหาคือคน
อืม
คนเอามาปล่อย
เออ
แต่วันนั้นตำรวจเขาบอกว่าเขาจะให้รางวัลคนที่แจ้งเบาะแสที่เนี่ยเขาจะขึ้นป้ายด้วย
อืม
ขึ้นป้ายว่าให้ถ้า
ให้รางวัล
ใครที่แจ้งเบาะแสได้ให้รางวัล
อืม อืม
ผมก็ว่าดีนะสมมติว่าเราเราปรับ แล้วปรับแล้วไม่ต้องเข้าหลวงหมดละให้ให้เขากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะ
ครับ
คนคือคนที่เขาแจ้งเขาก็บางทีเขาก็เสี่ยง แต่ว่าแจ้งแล้วสามารถไปจับคนนั้นได้แล้วปรับได้อะนะ
อืม
แล้วก็ให้รางวัลกับคนที่แจ้งเบาะแส
อืม
ผมว่ามันก็จะค่อยๆหมดไปที่ผมให้ให้ทุกวัน แล้วตอนหลังก็สับกันเพราะมันมันทุนมันน้อย
อา ครับ
เราก็เปลี่ยนผมมาวันจันทร์พุธศุกร์
ครับ
ของเขาของเขามาวันวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์เวลาคนขับรถผ่านอันตรายครับ ผมผมมาเนี้ยผมจะลงไปข้างล่างนี้แหละ
ครับ
เพราะว่าหมามันจะลงไปแล้วมันจะไม่มายุ่งข้างบน
อืม ใช่ ๆ
คือถ้าหากว่าเลี้ยงเลี้ยงข้างบนเนี่ยบางคนเขามาเทเทริมเนี่ยหมาก็จะเพ่นพ่าน
อืม
แต่ถ้าเราเลี้ยงลงไปข้างล่างหน่อยมันก็นี่มันก็ไปปลูกมันอยู่นู้นแหละ
ครับ จะกินอยู่ข้างล่าง
เป็นลมแล้วส่งโรงพยาบาลไปหยุดหายใจไปเสียชั่วโมงหนึ่ง
อืม
แล้วก็ฟื้นขึ้นมาจนจนพบชาวบ้านเขาบอกว่าเอาว่าอาจารย์แกเลี้ยงหมามั่งหมาเลยช่วยชีวิต <laughs> จริงมันไม่เกี่ยวกันหรอกผมว่าหมอก็ช่วยมากกว่า